The My House Duangduean thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องป้าเดือนมาไลฟ์สดอยู่อุดร อยู่บ้านเกิดไสแห่บ้านแพะไสบือ ตอนนี้ไปนั่งอยู่ในเฮียนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับกล้องไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกให้ ฝนหัวตะตกเช้าว่างหันหน้าบ้านแฉะเบิดพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ Good morning ยามมื้อเช้าเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเฮียนก็อยู่ใกล้ทางคือหยังนี่แล่นไปแล่นมาอยู่รถสวดๆอยู่ได้ยินแต่เสียงบรรยากาศยามมื้อเช้า บรรยากาศตอนเช้า สวัสดีค่ะพี่น้อง ขาก็บ่ค่อยดีย่างก็ยกกระเจกอยู่พี่น้องโอ้ยขาบ่ค่อยดีอึ๊บ ขาไม่ค่อยดีเฮ็ดไฮไลต์ก่อนรถแล่นอยู่หน้าบ้านสวดๆอยู่นะพี่น้องหน้าบ้าน บ้านอยู่อุดร ไปทางพุ่นก็ไปอั่นภูฝอยลมผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวเด้อพี่น้องผ่านหน้าบ้านป้าเดือนนี่ล่ะมาเที่ยวภูฝอยลมภูฝอยลมก็ได้ กินยาแล้วก็ลิ้นแข็งไก่ลูกไผ่กำลังเฮ็ดกับข้าวให้กินอยู่ไก่ไผ่กำลังเฮ็ดกับข้าวอุ่นอุ่นกับข้าวเก่าเด้อมุ้ยบ่ต้องเฮ็ดใหม่ดอก กับข้าวเก่าเราหลายอยู่กินบ่เบิดดอก สวัสดีค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะกับข้าวเก่าเด้อมุ้ยบ่ต้องเฮ็ดใหม่ดอกกับข้าวเก่าเราหลายอยู่กินบ่เบิดดอก สวัสดีค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะกับข้าวเก่าเด้อมุ้ยบ่ต้องเฮ็ดใหม่ดอกกับข้าวเก่าเราหลายอยู่กินบ่เบิดดอกสวัสดีค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสองล้านดวงใจ